กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนเกือบทุกภาคระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนต่อเนื่องจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ ซึ่งว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่า สภาพอากาศระยะนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง และระมัดระวังการใช้เครื่องมือสื่อสารขณะที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกและตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น หากมีฝนตกต่อเนื่องอาจเกิดน้ำท่วมได้ จึงขอให้ประชาชนระวังผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวนช่วงปลายฤดูร้อน รวมถึงติดตามประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด
เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครรวมทั้งปริมณฑลเนี่ยให้ระมัดระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยแล้วก็ลักษณะของที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนแล้วมาภาคตะวันออกภาคกลางแล้วไปภาคเหนือนะครับ
ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ออกประกาศเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลันฉบับที่สิบแจ้งว่าจากการประเมินสถานการณ์น้ำจากผลคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนพบมีพื้นที่เสี่ยงน้ำไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดตราดและภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต และกระบี่ จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า หกสิบ มิลลิเมตร ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ นฤมล อุดมพร รายงาน